โอ้หายไปตัดตัดตัด
ต้องไปห้ามร่างอื่นวะอ้าวจะไปห้ามตัวอยู่บ่ เอาอะไรนะเก่า โอ้ยใส่ยางก็ไม่มี
เฮ้ย
อย่างในรถนะ เอาโอ้ยเอารถหลุงกุ้งไปเอาอย่างในรถกันเลย
เนี่ย เนี่ย
ได้
เนี่ยอุ้ย
มี
ถ้าฟางเนี่ยหัดเข้าไปมันนี่ปิดได้ปะ
เอ๊ะก็
เออ
อยู่
ยุ้ยก็ตายเด็กก่อนเนี่ยจะฟางเนี่ย ยันแล้วก็มัดไว้ ยุ้ยตาย
ก็ได้ยิบ
เนี่ยคิด
หัดให้มันแน่นเอา
กันนะแนว
ยิบดิ ยิบอะไร คุยไปตายอย่างเดี๋ยวเพิ่นวะ
โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยมาหมอห้าโมงห้าแล้ว
แกน มันว่าตัวใด
เนี่ย ยังต่อนะ
เฮ้ยไปแกนเข้าไปเนี่ยหุ่นก็
เส้นน้อยของหนุ่มเห็นนะ เอายังให้คุย
แกนเป็นน้อยให้หัวได้ก็แต้งให้ เป็นยังมันมาก็
ตัดมาไม่ยังน้อยอยู่
เนี่ยไปยังไงก็เป็นยังไง ดับบึ้ด ไม่ได้หกกระมัง อ่าเว้ยไม่ได้ขนเขาขึ้นเฮียเลยเนี่ย
เขาเฮ้ย
เอา
โอ้มันหนีฉันแดง
ตักยังมือก็ตักหน้าปะเนี่ย ดิ
โอ้ไปกินข้าวไปเองไปกินข้าวนานเยอะ เดี๋ยวที่เลี้ยงแล้ว
อยู่แล้วไม่รู้อ่ะ
เราเขาเราอีกแล้วนะ
นี่ครับหลังบ้านผมนะครับ น้ำประปาไม่ไหลนะครับ บ้านผมไหลอยู่ป่ะไม่รู้ จักไหลนะ จักอมนะลุงกง จักอม พอได้ห้าสิบปุ้ย ห้าสิบปุ้ยเออ สี่สิบ
ประมาณสักสี่สิบ ผมรถพอย่านะ
อุ้มไป โอ้ อุ้มน้อยก็ลดลูกซ่าวะนะ
เอา นอนไปได้แล้ว
นี่ครับทำเล เดี๋ยวให้ดูทำเลช้าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่หลังบ้านผมนะครับ ทำเลนี่สุดยอดเลยนะครับ ทำเลกินเหล้านะครับ นี่ครับ นี่กว่าพนักงานเติมน้ำครับ นั่นบ้านลุงสานะครับรถดูด เมื่อเช้าก็ มีหน่วยงานมาลงที่บ้านอีกแล้วนะครับ โอมมาเกือบครบแล้วมั้งครับ ขาดแต่ ตรวจเงินแผ่นดินนะครับ มาบ้านผมเนี่ย มากัน โอ้หลายอาชีพครับไม่ใช่มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> มาธุระครับ เมื่อเช้าก็มานะครับ อสม มาจากอย.และสคบหรือเปล่า <laughs> มาตรวจของในร้านครับ นำทีมโดยหมอนะครับ อสม มาจากอย.และสคบใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> มากันหลายคนนะครับเมื่อเช้านี่ นึกว่ามาเซ็นนะครับ มาเช็คของมาตรวจของนะครับ <laughs> นึกว่ามาเซ็น นี่นะครับ นั่นไม่ใช่บ้านผมนะครับผมไม่มีบ้านครับ บ้านน้าผมครับ นี่ครับ ผมก็มาเอาน้ำมาส่งที่นี่นะครับหลังบ้านผมเนี่ย ร้อยเมตรนะครับน้ำปลาไม่ไหลเป็นไรไม่รู้ครับ จะแจ้ง ไอ้ ชุด ชุดประปาก็ไม่ได้นะครับ หมู่บ้านดูแลนะครับ จะไปแจ้งกรมชลก็ไม่ได้นะครับ หมู่บ้านดูแลนะครับประปาบ้านผม ดูแลบ้านเดียวนะครับปลาเนี่ยนอกนั้นขึ้นตรงต่ออบต สองห้อง มีหมู่บ้านผมหมู่บ้านเดียวนะครับ ดูแลเองนะครับ เป็นไปบ่ได้น้ำบ่ไหลอ่ะ แล้วแกบ่ได้ไปลองเปิดบ้านค่อยก่อนแล้วนะ ได้ไปเปิดป้าป่าบานค่อยบ่ บานค่อยออกบ่ป้าป่าน่ะ
เออ ไม่ไม่ไอ้หรอก
ออก บ่บานบานค่อยน่ะออกบ่เออ
นั่นน่ะ อ่า
ออกบ่
อ่า
บานนี้บ่ออก
ไม่ไอ้หรอก
แล้วบานค่อยนี้
อาจารย์ไม่รู้ไม่รู้ยา
เอ๊ะ <laughs> เป็นยังบ่ไรหรือว่าเขาปิดแม่หรอกุ้ง เป็นไปบ่ได้เอาบ่ไล่นั่งเดียวอ่ะ มีวาวอยู่ครับบ่มีให้ปิดนะ นี่ครับน้ำประปาไม่ไหลนะครับ นี่ครับไปแล้วครับ ไอ้เสียงบัตรนะครับบ้านผมเขาเรียกไอ้เสียงบัตรไม่ใช่อะไอ้นะครับไอ้นะครับ เนี่ยประมาณร้อยเมตรครับ จากบ้านผมมาเนี่ย นั่นนะครับ แกเป็นคนที่ไม่ได้ยินนะครับแล้วก็พูดไม่ได้นะครับ พอดีครับ ผมไปอยู่ไฟฟ้าคุยกับเมียพี่เฟดมา บ่อยก็เลยชินนะครับ เนี่ยครับแกให้เอาน้ำให้ครับจ่ายตังค์แล้วครับ หรือว่าคุยคุยคุยดัง แกไม่ได้ยินครับต้องคุยค่อยๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เหมือนเมียพี่เฟดอ่ะ ผมผมคุยดังไม่ได้ยิน นี่ครับ นะนะเกเรียกแล้ว นี่อะไรครับ ดูดูท่าทางครับ เหมือนพูดภาษาอังกฤษนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ แกไม่ได้ยินครับแล้วก็พูดไม่ได้ครับหรือว่าเป็นใบ้นะครับนี่ ไม่ยังเหรอ ไม่ยังเหรอ อ๋อ อ๋อให้มาเอารองเท้าบูทนะครับชี้ใส่ตีนนึกว่าเฮ้ย นึกว่า ชี้ใส่ลุงกุ้งนะครับนู่นครับกวาดข้าวนะ นึกว่ายกตีนใส่ลุงกุ้งไม่ใช่นะครับ หรือว่าที่แรกผมก็นึกว่าเอ๊ะลุงกุ้งกวนตีนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ผมเห็น เอเอยก ยกตีนใส่ลุงกุ้งอยู่นะครับ เอเอ เอาไปมาไม่ใช่นะครับ บอกว่าให้มาเอารองเท้าบูทนี่นะครับ เนี่ยเนี่ย ให้เอารองเท้าบูทไปใส่ครับ แกเอาตีนเขี่ยข้าวอยู่ ตกใจหมด นึกว่า พี่เอบอก ลุงกุ้งกวนตีน <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> เนี่ยไม่ได้ยินเนี่ย ฮัลโหล อ่ะเห็นไหมครับไม่ได้ยิน นี่นะครับเขี่ยข้าวนะครับ เขี่ยข้าวเป็นร่องนะครับ เมื่อกี้นึกว่ายกตีนใส่ลุงกุ้งไม่ใช่นะครับ ให้ลุงกุ้งมาเอารองเท้านะครับ นี่ครับแกไม่ใส่รองเท้านะครับ เอ๊ะผมก็นึกว่า แกว่าลุงกุ้งกวนตีนอ้าวหมดแล้ว